สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
ฮะ ย้อนสิย้อนย้อนไหมย้อนเนาะ
วันนี้คุณแม่กชพรนะคะ ก็ มาหานะคะ มาหาทองคำ
ขออนุญาตนะลูกนะ
อ๋อ ทองคำ action นะคะ ให้คุณแม่ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ขอป้อนหน่อย
พิมพ์โอมเอาบกม่วงมาก็ได้ลูก
เอามะม่วง ลูก
แม่มีมะม่วงมาฝากนะคะ
ขอไปทั้งลูกนะ
นี่
นั่นแหละมะม่วงเนี่ยมะม่วง
มาฝากให้ไพโจ้นะคะทองคำ
ได้ ชอบจังเลยมะม่วงเนี่ยลูกเนาะ
มะม่วงสุก จับมือกันเนาะ
จับบึ้งก็ว่า มีมะม่วงมาฝากด้วยนะคะ
ไปให้โจโจ้บ้าง ไปอีกไหมลูก
อาหารก็เยอะค่ะเยอะมากนะคะแต่ข้าวก็มีกล้วยมี ต้นกล้วยมีอ้อย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ดูทองคำกินไอ้กลองเหรอ
โอ้เขากินเนื้อ กินเนื้อแล้วก็คายเม็ดทิ้ง
กินแล้ว คายเม็ดทิ้งนะคะทองคำฉลาดมากค่ะคายเม็ดออกนะคะ
โอ้ฉลาดแท้ทองคำ
ฉลาดถ่ายวิดีโอก็ได้นะ
เออเตือนโอ้
เอาถ่ายวิดีโอก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
อ๋อ นะ
ไหนๆมาลพบุรีแล้วเนาะแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ
ใช่ใช่
ที่ลพบุรีจัดงานแห่บุญพระเวทเนี่ย
ลองอันนั้น
นี่วันนี้คอปเตอร์ตั้ง6ลำแล้วเนาะ เห็นแต่ลุงเนพาเดินในยูทูบ เออ มาให้หนู ถ่ายแล้วคุณมาถ่ายรูปด้วย
อ๋อ
ได้ไหม
ได้อ่ะโอม
อันนี้ก่อนก็ได้
อ่ะโอมถ่ายก่อนอ่ะโอมเข้าไปก่อน
เอามาหนักได้
โอเค
ครับ
อ่า สวัสดีคุณแม่กชพรนะคะแวะมาหาน้องช้างนะคะ
กันค่ะ กันค่ะกันเจ้าของ
คุณแม่กัญชพรนะคะ แวะมาหาน้องช้างที่จังหวัดลพบุรี เย้
พอแล้วลูกเนอะ
โอเคค่ะ มาโอมมาเพิ่งถ่ายบ้าง แล้วโทรศัพท์เราบุญถ่ายดอก
ดีใจจังเลยวันนี้มาพบพ่อนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้โหนี่
พ่อก็ร้อนจังเลยไม่มีร่มนะลูกเนี่ยบ่ายยิ่งร้อนเลยอ่ะ โอ้โหมันหลบไม่ได้
อมทานเอานึง คะแนนหนึ่งด้วย
นู้นก็ไปไม่ได้เนาะ
กดตรงนี้เนอะกดวิดีโอ
ครับ
มาเจอกัน
มาค่ะมาค่ะคุณแม่
ครับ
จับเลยค่ะจับเลย
เย้
เออ
ถ่ายนิ่งได้นะถ่ายรูปนิ่งนะภาพนิ่งด้วยลูกภาพนิ่งนะลูก ได้ไม่เคย
ครับ
เตรียมตัวไม่ทันไม่งั้นนะ จะให้ ทำไมเจ้าภาพเขาไม่เตรียมอะไรเลยเนาะ อาหารการกิน
เอามาอยู่แม่ค่ะตอน
เอามาอยู่ค่ะ
เอาละกินหมด
นี้คือ หมดแล้ว
แกเอามาสองรถกระบะได้ค่ะ
เนี่ยแถวนี้ก็มีหญ้า
อืม
ไม่มีหนัก ร้อนหนักเลย เขาเล่นน้ำกับน้ำ ขอน้ำมาให้
แม่นั่งลง
ใจเยอะ
ค่ะ คุณแม่อยู่กรุงเทพเหรอคะ
โอ้ยคนลพบุรีจะเกิดเอาเนี่ยนี่
โอ้ลพบุรีเลย
เอามา
โอ้หนูไม่ได้เอากล้องหนูมาถ่าย
เออนะ
เดี๋ยวเราไปเอากล้องหนูมาถ่ายก่อน
เอาเพิ่งไปเอามาเพิ่งไปเอามา
เคยอวดพ่อไม้นะพ่อมีลายพ่อไม้เคยทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีก็ไม่ค่อยเม้นละลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฟังเสียงไม่เดินตลอดเสียงพ่อ
<laughs> ขอบคุณแม่ค่ะแม่
เป็นครูค่ะเป็นครูอาจารย์
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะที่มา
เกษียณ
มาหามาเยี่ยมนะคะมีมะม่วงมีกล้วยมาฝากพ่อพลายด้วยนะคะ
เตรียมไม่ทันนะลูกไม่งั้นเมื่อวานนี้อาจจะเอามาเยอะๆเลย
คุณแม่อยู่ไกลไหมคะจากที่นี่
เนี่ยอยู่แค่เนี้ย เนี่ยขับไปเนี่ยตรงนี้ก็
อ๋อ
ถึงละ หมู่บ้านลุงปฏิวิวอยู่หลังบิ๊กซี
อ๋อเก่งมากเลยค่ะขับรถมาเองเลยนะคะนู่น
ขับรถมาเองเนี่ยนะรถกู้ชีพเนี่ยแหละขับไปทำงาน
จอดอยู่นู่นนะคะเนาะ ฮะ
จนยังเกษียณ
เอาไปไอ้ตัวอ้วนแล้วมั้ง
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม
แล้วกล้อง
เอากล้องคุณแม่ด้วย
ก็ไม่ด้วยอ่ะ
เห็นลุงเลเลยก็นึกถึง ปานเล็ก หน้าคล้ายกันเนาะ ใช่ เหมือนกันเลยอ่ะคล้ายกันมาก พี่น้องกันใช่ไหม
อาบให้พ่อด้วยทองคำ คุณแม่ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาเจอพ่อพลายนะคะ วันนี้ก็ ว่าร้อนก็ไม่ถึงกับร้อนมากเนาะพอเลนเนาะควาเลนเนาะ เอาให้คนด้วย แม่ก็มาป้อนพี่โจด้วยนะคะ
ครับผมครับคุณลูก ครับผม ครับดิ ครับพายุครับพายุ
โจ้ไม่ค่อยได้ออกงานหรือว่าออกหรือว่าเรา
ออกครับ
ค่ะคุณแม่ก็พา แม่ควานนะคะพึ่งแม่ควานโจ้ ไป ไหว้ศาลพระการนะคะ ก็พาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณแม่กัญญาพรนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาให้กำลังใจแล้วก็พาไปเที่ยว
รอบเมือง
ชมรอบเมืองนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่
<laughs> ลพบุรี ศาล
ลพบุรี
ศาลเจ้าพ่อพระการ
ศาลเจ้าพ่อพระการนะคะ
ตาสามยอด
แล้วก็พาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะคะก็ขอบคุณนะคะ ก็มาส่งแล้วนะคะ มาส่ง ที่เราพัก ก็จะแต่งตัวให้กับพ่อพลายนะคะก็จะ เตรียมตัวไปแห่นะคะ สำหรับ
เราจะเตะแล้วบ่นี่
คลิปนี้ก็
เตะแล้ว
ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด
ไปเสีย
Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ